บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่สุโขทัยวัดวังทองค่ะ
ค่ะ
ทานข้าวเช้าค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่วัดวังทองสุโขทัยนะคะตักบาตรเช้า งานบุญค่ะ งานบุญ งานบุญอัญเชิญรูปหล่อท่านพ่อลีประดิษฐานไว้ที่ศาลาวัดวังทองนะคะ
ห่อกลับเพราะว่าเขายังกินกันไม่หมดคนเอาใส่
โปรดทราบโปรดทราบขอนิดนึงใครจะห่อกลับอย่าเพิ่งห่อกลับนะคะให้ทานกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะจ้าให้ทานกันเรียบร้อยก่อนนะคะ
พี่ปัดนะพี่ปัดอยู่ตรงนี้นะ
เราคิดไม่ไหวเหรอ
คุณลุงของคุณลุง เวลาฉันห้ามถ่ายภาพ
ก็เก็บแม่ชีนะลืมไปแต่เมื่อกี้เราลืมไปว่ะ
เดี๋ยวดูจะ เวลาฉันอย่าไปถ่าย
ลงมาให้หมด
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
มีแต่คนสวยๆ เอาของให้เยอะนะเหรอลูก เอา นั่งไหนอ่ะนั่งหาที่นั่งก่อนเร็วๆหาที่นั่งเลย คุณพี่ทหารตำรวจคุณพี่ทหารเชิญทางนี้หน่อยค่ะถวายปัจจัยหน่อยค่ะ เชิญเลยค่ะ เอ๋ว
อันนี้ก็จะกิ้งไปแล้วหวานเราอ่ะ คุณลุง
เรียกใครเรียกลุงเหรอ ไอ้หนึ่งคนรถเราอ่ะ อ่ะจ้ะจ้ะ คนรถเราอ่ะ
เขาไวพี่ไม่ต้องห่วงเขา
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้เห็นรอยมาตักแล้ว
อ๋อเหรอ น้ำส้มขายหมดหรือยังคะ โปรดทราบ รับน้ำส้มด้วยนะคะ รับน้ำส้มด้วยนะคะ น้ำส้มกลัวไม่หมด
ยาย
ค่ะโฆษณาน้ำส้มให้หน่อยเลย
อ๋อน้ำส้มอยู่ไหนคะ
น้ำส้ม ใครยังไม่ได้น้ำส้มเชิญนะคะ
น้ำส้มนะคะ มีน้ำสับปะรดด้วยค่ะ เป็นเกล็ดหิมะนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ส้มตำฝั่งนู้นนะคะตำมั่วตำซั่วฝั่งนู้นนะคะลูกชิ้นทอดอร่อยกรอบฝั่งนี้นะคะ รัดคิวเลยไม่ได้แค่ยุ่งหน้า รู้จัก เชิญนะคะ
เชิญค่ะ
ส้มตำตำมั่วตำซั่วแม่
ไหนบึง
ตำอยู่ตรงนี้เหรอ
ปะไหนอ่ะส้มตำ
ไอ้นาคมันเอาส้มตำไว้ฝั่งนู้นเอาพี่ดวงเอาพี่ดวงนู่นน่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วให้มันตักให้มันตักกินก่อนรอข้าว
รออะไรอ่ะรอข้าวเหรอ ลูกชิ้นมาอีกแล้วลูกชิ้นมาอีกแล้ว
อร่อยไหมน้ำพริกวันนั้นอ่ะ
โอ้กำลังถามหาอยู่ ว่าใครตามกำลังจะขอ
อ๋อวันนี้ไม่ได้ตาม
อร่อยมาก
แล้วเมื่อไรเจอกันอีกอ่ะ
อร่อยมาก เมื่อไหร่เจอเหรอ เดี๋ยวโทรบอกพี่เนตรเออเดี๋ยวขอเบอร์โทรเดี๋ยวขอเบอร์โทร เดี๋ยวขอเบอร์โทร ขอเบอร์โทร
ให้เบอร์โทรแกไปดิ
น้ำพริกไง
เอาพริกแห้ง ลืมอะไรไปแล้วเนี่ย
อร่อยมาก อร่อยมาก ตำไทยตำปูตำปลาร้า เป็นตอนตอน ไม่ตอนไม่มีตอนไม่อร่อยนะ
เป็นน้ำ
นะ
น้ำค่ะไม่มีตอน วันนี้ไม่มีตอนวันนี้มีแต่น้ำ
อันนี้ตำป่าเหรอ
น้ำป่าค่ะ
น้ำลายไหล
ไปไหนแล้ว
หนูสั่งไว้ป่ะลูก หนูสั่งไว้ป่ะ อ่ะหยิบไปเลย เดี๋ยวเขามาทีหลัง
ตำมัน
มาพี่ยังไม่ได้เลย เอาไว้สามคนพอดีเลยสามคน ไปเลยจ้า <laughs>